ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากินหมูกระทะกันจ้า วันนี้เราก็เลยแบบว่าทำคลิปเป็นแบบว่าจำลองสถานการณ์ว่าไปกางเต็นท์แล้วก็กินหมูกระทะชิลๆนะคะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Memory of Fun Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ มากางเต็นท์แล้วก็มากินหมูกระทะนะคะ ในป่าทิพย์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อนเลยนะคะทุกคน กางยังไง ยังไงต่ออ่ะ <laughs> อย่างนี้
ดึงข้างบนเฉยๆเออ
นี่ไงดูข้างบน
ตั้งกล้องแล้วก็ต้องกางเอง
ฮะ กางไหมดูให้หน่อย กาง ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาปูผ้า จ้านาน ท็อปของเราในวันนี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เราก็เป็นการจำลองนะคะ ว่าเสมือนว่าเราไปอยู่กลางป่านะคะ ทุกคนตั้งแต่ซื้อเต็นท์มานะคะ ก็เจอโควิดเราก็ไม่ได้ออกไปกางเต็นท์ที่ไหนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลย จำลองสถานการณ์ว่ากางเต็นท์นะคะ ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ในป่าอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะมา ย่างหมูกระทะกันนะคะ มาค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามา ย่างหมูกระทะกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวต้องเข้าป่าไปหาฟืนก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มก่อเตาหมูกระทะกันนะคะ
ว่าแกะ
แล้วทำไมไม่เอาให้นั่นมาจุดให้อะ ว้าว Amazing มาเลยทุกคนตื่นเต้น นี่นะทุกคนเป็นการแบบว่า ก่อเตากินหมูกระทะนะคะ แบบตั้งแคมป์ครั้งแรกนะคะ ที่อุดมพรจะ ก่อเตาย่างนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากินหมูกระทะกัน กระทะอะปะอะปุหมูกระทะอะปุปะ อุอุอุ ไม่ต้องร้องยังไงวันนี้เจ้าก็ต้องเป็นอาหารของข้าอยู่ดีข้าจะกินเจ้าหมูกระทะ ใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปทำหมูแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะให้ดูหมูนะคะที่เราไปทำมานะคะทุกคนนี่ค่ะ ทุกคนและนี่ก็คือ เนื้อหมูของเจ้าสองตัวนั้นนะล้อเล่นทุกคน มาแล้วทุกคน กลิ่นน้ำหอมเงี้ยทุกคนไม่รู้เดี๋ยวช้างจะลงมากินกับเราด้วยหรือเปล่าต้องรอดูนะคะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลอง กินแบบว่าจุ่มลงไปในไข่กันนะทุกคน อร่อยมากทุกคน นี่ทุกคน มากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ นี่นะคะทุกคนไข่จิ้มลงไปเลยหมูร้อนๆจิ้มไข่แบบ อร่อยมากทุกคน สามชั้นไปเลยจ้า เบคอนนั่นเองทุกคน สามชั้นสามชั้น อร่อย ทุกคนเราติดใจอ่ะที่จิ้มกับไข่อ่ะคือแบบอร่อยมากเลยนะ อร่อยจริงไม่เชื่อไปลองนะ ทุกคนคะเวลาแบบว่าที่ทุกคนไปกางเต็นท์ใช่ปะทุกคนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะว่าเมนูที่ทุกคนน่ะ ไปกินเวลาที่ทุกคนกางเต็นท์เนี่ยคือเมนูอะไรนะคะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ทุกคนคือแบบโอ้ยเห็นควันไหมเห็นควันไหมทุกคน ก็จิ้มในไข่คือแบบ อร่อยทุกคน อร่อยมาก อร่อยจริงๆทุกคน นี่ ดีทุกคนอร่อย นี่นะคุณ ตับ แล้วนี่ก็คือตับ ตับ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  ปลาหมึกทุกคน จิ้มไข่ไปเลยจ้าแบบ อร่อย ก็ได้ฟีลไปอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเหตุการณ์จำลองนะคะทุกคนแบบว่าไปกางเต็นท์แล้วก็กินหมูกระทะในวันนี้นะคะมันก็เหมือนแบบว่า เราได้ไปกางเต็นท์แล้วก็ไปกินหมูกระทะแบบว่าที่ใดที่หนึ่งอย่างเช่นแบบว่าเขาใหญ่หรือว่า อะไรอย่างเงี้ยสักที่หนึ่งนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดีนะทุกคนมันก็ happy แล้วก็มีความสุขดีนะคะทุกคนคะวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะคะก็คือเป็นการแบบว่าจำลองนะคะสถานการณ์แบบว่ากางเต็นท์นะคะแล้วก็มากินหมูกระทะนะคะกลางป่าทิพย์นะคะทุกคนก็คือ วันนี้ก็คือ เราไม่สามารถไปกางเต็นท์ที่ไหนได้นะคะแล้วก็หมูกระทะเราก็ไม่อยากจะไปนั่งกินที่ร้านนะคะเพื่อลด ภาวะนะคะของการเกิดโรคระบาดโควิด -19 นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย